สวัสดีค่ะ เจอกันเข็มทองชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำน้ำนะคะ แต่ว่าเราลงมาถึงถนนแล้วค่ะ แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ใกล้จะสำเร็จแล้ว 2 นาที ใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วนะคะ แดดร้อนมาก
ไม่ ไม่
จับเพื่อกันได้ กันผมก่อน จับไปทางทีเดียว เดี๋ยวเขาจะไม่ได้คน มันจะตื้นเหรอเนาะ แม่น
ไปที่เรื่องแล้วบ่าววนน่ะ ฮะ มันไปที่เรื่อง นี่มันบ่าววนเหรอแม่ บ่ เดี๋ยวมันไปน้ำมีมันบ่
ยังจะไปสี่แล้ว
ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็โปรดเมตตากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เข็มทองชาแนลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เกือบ 100 ค่ะ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เข็มทองชาแนลด้วยนะคะ แล้วขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะคะ สวัสดีค่ะ